ปีนี้พุทราของเรา นอนให้เก็บ ตั้งแต่ ช่วงหน้าฝนนะครับ ดอกออกไปได้พักใหญ่แล้วครับ ตอนนี้เริ่มมีลูกแล้ว นี่ครับ ลูกก็น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วอยู่นะครับเนี่ย เป็นกระจุกกระจุกเลยครับ ออกลูกเป็นปีที่3ติดต่อกันนะครับ อายุของเขาตอนนี้ก็ ประมาณ5ปีได้ครับ อยู่ข้างในก็มี จะเป็นปีที่เก็บง่ายที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเขานอนอยู่ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆพื้นก็มี อันนี้ยัง มีดอกอยู่เลยครับ กำลังจะติดเป็นลูกอีกทีหนึ่ง ด้านนี้จะเป็นโคนต้นของเขาครับ นี่ฮะ อุตส่าห์เตรียมเสาไม้ไว้ครับจะดึงเขาขึ้น ผลปรากฏว่าแรงของตัวเองไม่พอดึงนะครับ ก็เลยต้องล้มเลิกไป นี่ครับ ส่วนฉากด้านหลังก็จะเป็น ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ อายุ6ปีแล้ว แต่พุทรานี่5ปี เดี๋ยวหมด หน้าที่เก็บลูกเขาแล้วก็จะต้องแต่งกิ่งเขาหน่อยครับอาจจะให้เขานอนแบบนี้แหละ แต่ว่าจะแต่งกิ่งที่ว่าอยู่ กับพื้นดินออกไปนะครับ